ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ไทย กลุ่มฟุตบอลชายของไทย ต้องย้ายสนามกลับมาที่ราชมังคลากีฬาสถานเพื่อความปลอดภัย จากสนามตินสุรนานนท์ที่เคยกำหนดไว้แล้ว มาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ต้องเปลี่ยนสนามแข่งขันแบบนี้ และผลกระทบต่อการแข่งขันกันยังไงบ้าง การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขัน ที่สนามตินสุรนานนท์ในจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นสนามที่กำหนดไว้ตามการจับสลากแบ่งสายทำให้ไทย อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับกัมพูชาและติมอร์เลสเตทั้งนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ล่าสุดมีการเปลี่ยนสนามแข่งขันอีกครั้งจากสนามตินสุรนานนท์ไปยังสนามราชมังคลากีฬาสถานที่กรุงเทพมหานคร เพราะมีการกังวลในเรื่องการดูแลความปลอดภัย ซึ่งเกิดจากการอยู่ในกลุ่มเดียวกับกัมพูชาที่มีข้อพิพาทชายแดนทำให้มีความกังวลว่าการแข่งขันจะไม่ปลอดภัย การย้ายสนามนี้เป็นมติจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน ซึ่งมีการประชุมและตัดสินใจไม่มีผู้แทนจากสมาคมกีฬาฟุตบอล ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการย้ายสนามแข่งขันในครั้งนี้ การย้ายสนามนี้มีผลกระทบต่อการแข่งขันและการจัดการแข่งขัน ซึ่งกลุ่ม เอ ต้องเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแต่กลุ่ม บี และ ซี ก็ต้องเตะที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ซึ่งทำให้มีความยากลำบากในการจัดการแข่งขันและการเดินทางสำหรับฝ่ายที่ต้องเดินทางไกลมากขึ้น แต่ก็มีข้อดีอยู่บ้างคือการย้ายสนามนี้ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น และเป็นการดูแลผู้เข้าร่วมแข่งขันอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขันกีฬาที่มีผู้เข้าร่วมมากมาย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งนี้ ซึ่งมีผลกระทบต่อการแข่งขันและการจัดการแข่งขัน แต่ก็มีข้อดีในเรื่องความปลอดภัยทำให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันมีความสบายใจมากขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนสนามแข่งขันนี้ คิดว่ามันเป็นการที่ดีหรือไม่ดี มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย